Good morning วันนี้เรากำลังจะไปไหน ไปภูเก็ต ไปภูเก็ตกันกับ Air Asia นี่ มื้อแรกเรามาอยู่ที่ร้านอาหารแหลมพรหมเทพใช่ไหม แต่ว่ามาสายวิวไม่เห็นแล้ว
อาทิตย์ตกไปแล้ว
พระอาทิตย์ตกไปแล้ว อาหารอร่อยหมดเลย นี่เราไปดูห้องกันดีกว่า นี่ครับ ห้องก็ดีนะ มีห้องน้ำแล้วก็มีเตียงหลายอันเลย connect เดินมาไหน เอ้ยสูงไหม สูงไหม แม่ดูฝั่งนี้ นี่ โอ้ย ไหนแม่อยู่ไหน
อยู่ไหนวะ เสม็ดนางชี
เสม็ดนางชีบูติกสวยไหม
สวย
ขึ้นขึ้นมายากไหม
ยาก
อืมขึ้นมายาก
แต่แป๊บเดียวเองห้านาทีเอง
อืม
มีกาแฟอยู่ข้างบนด้วยนี่ด้วย
อืมตอนนี้น้ากำลังจะลงเรือแล้ว ไปทริปใช่ไหม ลงเรือแม่
ใช่ใช่แล้ว
นี่นะครับเดี๋ยวเกาะแรกที่เราจะไปคือเกาะห้องของ Phang Nga ครับนี่เขาก็จะมีว่าให้ได้พายเรือแคนูด้วย นี่ สวย ปิรันเอ้ยเป็นภูเขาปิรันย่านะครับ อืม เสียดายแม่เนาะ
อืม เฮ้ยสวยนะ
อืม
เหมือนเอเดนเลยอะ
เอเดอะไรวะ
พวกแบบว่านิยายอะตรงเนี้ยชัดแสงเห็นปะ
เอ ไหนลิง
อ๋อเนี่ยตกตกตกแต่ดีนะวันนี้ไม่ตกตอนแรกเรากลัวกลัวตกมากเลยเออ ไม่ใช่
อันนี้คำว่าลากูนก็คือมันจะเป็นแบบ
ลากูที่เราเป็นกำลังแบบ
ที่แบบว่าเป็นแอ่งแล้วล้อม อันนี้อยู่ในลากูนแล้ว
มันเขาตะปูเลยนะ
อ้าวก็เขาตะปู
ใช่เหรอ เอาเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ย
ไหน
หนึ่ง สอง
ตอนนี้เขาตะปูเลย
นี่ครับ
แล้วเราต้อง
นางแบบของเขาพิงกันใช่ไหม
ใช่
เขาชื่ออะไร
หน้าหน้าละลาย
เขาเป็นกัน
เขาพิงกัน นี่นะครับก็จะเป็นภูเขาที่แบบว่าพิงกัน
เนี่ยเรา ลงมาข้ามลงอ่ะ
ถึงแล้วเขาตะปูหรือเจมส์บอนด์ไอซ์แลนด์นะครับเขาบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยแต่ก่อนนะมันเป็นส่วนหนึ่งของเกาะแต่ว่าโดนน้ำกัดเซาะจะเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นไฮไลท์ของ Phang Nga แล้วก็เป็นที่สถานที่ถ่ายเรื่องศูนย์ศูนย์เจ็ดด้วย ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับกับที่เกาะปันหยีแวะมากินข้าวกันหิวหรือยัง
หิวค่ะ
หิวค่ะไปค่ะกินข้าว
มาค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่สนามบอลบนเกาะปันหยีเป็นสนามฟุตบอลลอยน้ำนะครับ จุดตรงนั้นก็คือว่าถ้ำลอดนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยเราสามารถเอาเรือหางยาวเนี่ยเข้าไปลอดได้เลย แต่เดี๋ยวนี้เขาให้แต่แค่เรือแคนูละที่สามารถแบบว่าอ่าลอดผ่านเข้าไปได้ ก็เราก็เลยไม่ได้ไปกันนะครับวันนี้ ขับผ่านเฉยๆก็พอ
วันนี้มาคนเดียวแต่อยู่บ้านเราแล้ว
พ่อใช่ไหม อ๋อ
ไม่อยากจะมาเลย
แต่เขาทำไมมาไม่ได้นะ
เป็นงานแต่ง ของนางเรียกว่าจันมา
หาร้าน
อืม
กาแฟ
อืม
อ๋อพาแม่มาภูเก็ตโอทาวน์นะ
ใช่นี่อะไรอ่ะ
ไอติมเนี่ยคนละครึ่ง ว่าไอติมน่าจะอร่อยนะ
เออจะกินแล้วล่ะ
แต่ว่ามาคนละครึ่ง
ได้ก๋วยเตี๋ยวไส้กรอกแบบขี้
เออแค่นี้ ยังแบบว่า
ยังไม่ทันกินเลยกูก็ขี้มา
อะไรนะ
ขี้
ขี้
อืม งานตลอด
อันนี้ร้านแฮร์รี่พอตเตอร์ พร้อมยังแม่
สั่งอะไรบ้าง
ก็เข้าไปสั่งน้ำให้แม่
ก็สั่งให้แม่เป็นกาแฟหรืออะไรแบบ
อ่ะพร้อมก็เปิดเลย
เปิดหรือยัง เอายัง
เปิดแล้ว อ่ะสั่งกาแฟให้แม่ไป
แม่
ไหนแม่กินบัตเตอร์เบียร์ยัง
กินละ
ไหนลองกินสิ
อร่อย
อร่อย
อันนี้ก็อร่อย
มากันลองนะ ไหนแม่อันนี้เหมือนอยู่ในหนังไหม
เหมือนไอรีไอรีพอตเตอร์
เรื่องอะไร แฮร์รี่พอตเตอร์
สวยอ่ะอืม
อืม อืม ลืมถ่ายเลย นี่นี่มากินกันอยู่ที่ร้านเลยนะ ร้านทุ่งคา กาแฟ นี่ แกงอร่อยไหมแม่
อร่อยอร่อยทุกอย่าง หอมหมูทอด
กำลังจะกลับแล้วนะทริป Phang Nga ภูเก็ตเป็นไงบ้าง
อืมสนุก
สนุกหรือเครียด <laughs> บายบายหน่อยเร็ว เจอกันทริปหน้า
ทั้งสนุกทั้งเครียด
บายบาย
ได้